ครับ สวัสดีครับ กับศิลปินเมืองย่าโมนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปทำบุญของบ้านเรานะครับ ไม่คิดว่าคนบ้านเราจะทำบุญขนาดนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ กด Subscribe ด้วยนะครับ ตอนนี้พระกำลังเดินทางมานะครับ นี่ครับคุณยายทำบุญด้วยนะครับทำบุญด้วยใจนะครับ ไม่ต้องหวังสิ่งตอบแทนนะครับ ครับ นี่ก็คือคลิปต่อเนื่องนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ ศาสนาพุทธเราต้องอยู่คู่กับเรานะครับ ศาสนาพุทธต้องอยู่คู่กับเรานะครับ นะครับ คนรอทำบุญนะครับ อยู่ที่อำเภอนากลางครับ ครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ บุญที่เราสร้าง บางครั้ง คนมามองเห็นก็ช่างเขาครับ อยู่ที่ใจครับ บุญกุศลที่ยิ่งใหญ่ ทำที่เราอยู่ครับ โอเค นะครับอำเภอนากลางของเรา พระที่จะมาร่วมบุญกับเรานะครับ เยอะนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ ครับ นี่คือผู้ร่วมบุญกับเรานะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กับกด Subscribe นะครับ ครับ นี่คือบรรยากาศของเรานะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ นี่ครับคือสายทานของสายบุญนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ ช่องผมก็คือ Pitch and Travel and ศิลปินเมืองยะโมนะครับ ขอบคุณมากทำบุญด้วยกันนะครับ ขอให้บุญตรงนั้นส่งให้เราเป็นร้อยเท่าพันเท่านะครับ ทานที่เรามองไม่เห็น คือกำลังใจทุกคนนะครับ
ตโล ธรรมา สันติอายุวันโนสุขังพลัง
อ่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ สวัสดีครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ อย่าลืมเด้อ